สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสวันนี้ก็เป็นวันตลาดนัดของไทนาซิงเรานะคะเราก็จะรวมตัวกันของผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ของป่าของดงของดอยของอะไรทุกอย่างนะกบเขียดหอยกุ้งปูปลานะคะ ก็จะมารวมตัวกันเพื่อจะนัดพบกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ยังไงแต่วันนี้นะคะ เก๋ก็อยู่สวนฟาร์มหน่อไม้ แล้วก็นี่นายแดงค่ะ อันนี้ก็จะตักนายแดงไปส่งลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะคะ ทางออนไลน์นะคะ เราก็จะมีอยู่ที่ฟาร์ม วันนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เราตื่นแต่เช้าได้เวียกนะคะ เก๋มาทำอะไรนี่ค่ะอุปกรณ์ของเก๋นะคะ ก็จะมีเสียมมีจอบนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีหน่อไม้เห็นไหมคะหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้นะคะหน่อไม้ค่ะ สับเองนะคะ วันนี้ก็จะมีต้มหน่อไม้นะคะ ที่ตลาดนัดไทนาซิงของเราพบกับเก๋ไทนาซิงนะคะอยากกินต้มหน่อไม้อร่อยๆพบกันได้นะคะ เราพร้อมที่จะเสิร์ฟท่านในวันตลาดนัดไทนาซิงของเรานะอยากจะเชิญทุกท่านนะคะ ตลาดนัดของไทนาซิงของเราเนี่ยก็จะมีคนที่แปรรูป แกงเห็ดแกงป่าแกงปลานะคะก็จะแบบอยากเชิญทุกท่านเนี่ยไม่ต้องทำกับข้าว มาอุดหนุนคนซื้อคนขายมาอุดหนุนคนขายนะ คนขายก็จะมีทุกก็ใกล้ๆละแวกของอำเภอลันตานะคะ จะมีท่าไคร้มีโพไซนะคะ ก็จะมีพวกแกงถุงเนี้ยก็ไม่อยากให้ทุกท่านทำกับข้าว เพื่อหยุดการทำกับข้าววันนี้นะคะพฤหัสกับวันเสาร์ตลาดนัดไทนาซิง ก็มาอุดหนุนแม่ค้าแม่ขายได้นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนที่แบบเขาค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ เก๋ก็คือเวลาไปในเมืองเนี่ยเก๋จะบอกเลยว่าเก๋ถ้าว่าเก๋ไปในเมืองพฤหัสเก๋จะไม่ซื้อพวกเป็นอาหารเลยนะคะ เพื่อที่จะมาอุดหนุนในตลาดของเรา เพื่อจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับในชุมชนของเรานะคะ ซึ่งที่เก๋ก็เป็นตัวแทนของผู้ทรงสภาเกษตรด้วย แล้วก็กรรมการต่างๆเนี่ยเก๋ก็คือพยายามที่จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเก๋กำลังสร้างเขาเรียกว่าพัฒนาตนเอง แล้วก็พยายามมองสังคมที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยให้มีคุณค่า ถ้ายังไงก็มองผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากชุมชนตลาดไทนาซิงอำเภอนันตาของเราตำบลเหล่าหมีของเรานะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนหน่อไม้ต้มหน่อไม้นะคะต้มหน่อไม้สดๆนะคะ ที่สำคัญนะที่หน่อไม้ของฟาร์มนี้นะคะ มีใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครกินแล้วปลอดภัยนะคะ